Welcome back to my channel BIKERINSPIRE วันนี้เราจะมาพูดถึงปืนลมที่หลายคนสนใจและถือว่าเป็นรุ่นคลาสสิกจากรัสเซีย นั่นก็คือ Baikal MP หกร้อยห้าสิบเอ็ด CO สอง Power Air Rifle ปืนลมระบบแก๊ส CO สอง ที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานความสนุกและดีไซน์ที่แตกต่างจากปืนลมทั่วไปอย่างชัดเจน เมื่อมองจากภายนอก Baikal MP หกร้อยห้าสิบเอ็ด ให้ความรู้สึกแข็งแรงตั้งแต่แรกจับ ตัวปืนทำจากโลหะผสมคุณภาพสูงผสมกับชิ้นส่วนโพลิเมอร์ที่ทนต่อแรงกระแทก ดีไซน์ออกแนวทหารดูดุดันแต่ใช้งานง่ายด้ามจับออกแบบให้กระชับมือเหมาะทั้งมือใหม่และผู้ที่มีประสบการณ์ ลำกล้องมีความยาวกำลังดีช่วยเพิ่มความแม่นยำศูนย์เล็งหน้าและหลังเป็นแบบเปิด ปรับใช้งานได้รวดเร็วตัวปืนมีรางสำหรับติดอุปกรณ์เสริม ทำให้เพิ่มความสนุกในการแต่งปืนได้อีกระดับ ภายใน Baikal MP หกร้อยห้าสิบเอ็ด ใช้ระบบแก๊ส CO สอง ขนาด สิบสอง กรัม ซึ่งให้แรงดันคงที่ยิงได้สม่ำเสมอกลไกภายในออกแบบเรียบง่ายแต่แข็งแรง จุดเด่นคือสามารถใช้กระสุนได้ทั้งลูกเหล็ก บี บี และลูกตะกั่วแบบไดอะโบโลทำให้ผู้ใช้เลือกได้ตามสไตล์การยิง ระบบแมกกาซีนออกแบบดีบรรจุกระสุนได้สะดวกการทำงานของไกปืนลื่นไหลไม่สะดุดลดอาการติดขัดขณะใช้งาน ในด้านสมรรถนะ Baikal MP หกร้อยห้าสิบเอ็ด ให้ความแรงที่เหมาะสำหรับการยิงเป้าและการฝึกซ้อม ความเร็วกระสุนสม่ำเสมอควบคุมง่าย recoil น้อยทำให้ยิงต่อเนื่องได้อย่างแม่นยำ ระยะหวังผลอยู่ในระดับที่น่าพอใจสำหรับปืน CO สอง เสียงยิงไม่ดังเกินไปเหมาะสำหรับการใช้งานในพื้นที่จำกัดหรือสนามซ้อมส่วนตัว การใช้แก๊สหนึ่งหลอดสามารถยิงได้หลายสิบครั้ง ขึ้นอยู่กับรูปแบบการใช้งาน โดยสรุปแล้ว Baikal MP หกร้อยห้าสิบเอ็ด CO สอง Power Air Rifle เป็นปืนลมที่รวมเอาความทนทานความสนุกและความอเนกประสงค์ไว้ในกระบอกเดียว เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการปืนลมไว้ฝึกยิง เล่นเป้าหรือสะสมหากคุณกำลังมองหาปืน CO สอง ที่ไว้ใจได้ใช้งานง่าย และมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครรุ่นนี้ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตาม BIKERINSPIRE แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ